สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณ มาเล่นพีกีพีเรพีคาที่เช่นเคย วันนี้มาใน Topic Content นะคะ Topic Content เอ่อเป็น Random เนาะ Random Clip ดีกว่านะคะ โอเค กับความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราในตอนนี้ Random Clip ซึ่งอาจารย์ไม่รู้ว่าจะอ่านไพ่แบบไหน ไพ่จะเกิดอย่างไรนะ โอเค เราไปดูกันนะ ขอดูสถานการณ์คุณและเขาก่อน เป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเครียดมันมาก นะคะ โอเค ดูสถานการณ์คุณและเขาก่อนนะว่าแบบไหนยังไง Queen of Swords มีการตั้งดาบใส่กัน คุณอาจจะตั้งดาบใส่เขาก็ได้ คุณกำลังอยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเองนะคะ คุณยังไม่พร้อมกับการที่จะกลับไปในความสัมพันธ์ คือช่วงนี้คุณขออยู่กับตัวเองก่อน นะ ห่างๆกันนะ Queen of Wands อืม คุณอาจจะไปใส่ใจเรื่องการทำงาน การพัฒนาตัวเอง เรื่องการงานของคุณ แต่ตอนนี้สิ่งที่คุณรู้สึกได้ว่า เขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคุณเลยนะ Nine of Wands หู Queen ขึ้นหมดเลย <laughs> Queen of Pentacles ซึ่งคุณนะ ภายนอกคุณดูนิ่งเงียบกับสถานการณ์นี้นะคะ ภายนอกคุณดูนิ่งเงียบกับสถานการณ์นี้ แต่ในใจคุณก็รู้สึกหวั่นไหว พอสมควรว่าไม่คิดจะติดต่อสื่อสาร ไม่คิดจะทำอะไร ไม่คิดที่จะทำอะไรให้คุณได้รู้สึกว่า เอ่อ คุณได้รับคุณค่าตรงนั้นไหม แต่คุณก็นิ่งๆแล้วนะคะ แล้วคุณก็จะไม่ยอมด้วย อีโก้คุณก็มีนะ สรุปให้ได้ว่าตอนนี้นะ คุณไม่มีการติดต่อสื่อสาร คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเอง แล้วภายใต้ความนิ่งความมีอีโก้ของตัวคุณนะคะ ไพ่สลับกันได้นะ ภายใต้ความนิ่งความมีอีโก้ของตัวคุณ ซึ่งคุณเอาเวลาไปพัฒนาตัวเอง มุ่งมั่นการงานการเรียนก็ว่าไปนะคะ เอ่อ คุณก็รู้สึกน้อยอกน้อยใจอยู่เหมือนกันว่าเขาไม่แคร์เราเลยเลอนะ ประมาณนั้นนะคะ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกรเนาะ ค่อนข้างขี้น้อยขี้น้อยใจเหมือนกันนะคะคุณ ถึงภายนอกจะดูไม่สนใจแต่ภายในก็แบบ น้อยใจนะ ในลักษณะแบบนี้ โอเค นี่คือพลังงานนะคะ นี่คือสถานการณ์คุณและเขานะ โอเค ก็มีการห่างกัน เราก็จะมาดูกันนะคะ เขาพลังงานเขาตอนนี้เป็นยังไงกับ ความสัมพันธ์นี้ตอนนี้นะ แล้วก็พลังงานคุณกับความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไร ใช้ไพ่สำรับเดียวกันในการเปิดเลยนะคะ วัดกันไปเลยนะ โอเค ดูที่พลังงานเขาก่อน Three of Cups อืม พลังงานคุณค่ะ ขอดูพลังงานคุณ Pair of Swords นะ ตอนนี้คุณอาจจะไปส่องดูเขาก็ได้นะ ส่องโซเชียลหรือส่องอะไรเนี่ย อะไรที่ส่องได้ก็อาจจะไปส่องแล้วประมาณว่าเธอจะเอายังไงกับฉันจ๊ะนะคะไพ่สลับกันได้ vice versa ได้นะ ไปดูที่เขานะคะ Three of Cups The Sun ตายตาย <laughs> ตายตายอะไรดูเหมือนไม่สลดนะเออโอ้ Ten of Wands โอเคนะคะ เห็นละ เห็นละ Queen of Wands อ่ะก็ดูที่คุณ Pair of Swords นะ Ace of Wands Seven of Cups Four of Swords นะ ขอดูพลังงานเขาหน่อยขยาย Three of Cups Three of Wands อ่าเขารอการติดต่อสื่อสารจากคุณนะคะ อืม The Sun จะ High Priestess คุณเงียบเขาก็เงียบนะ คุณเงียบเขาก็เงียบ แต่การเงียบของเขาถามว่าที่อาจารย์บอกว่าตอนแรกคือทำไมไม่สลดเลยเหรอ มีทั้งสามถ้วยมีทั้ง The Sun เขาอาจจะไปหลั่นล้า หรือไปดื่มไปปาร์ตี้อยู่ก็ได้ในชั่วโมงนี้ แต่จริงๆ ลึกๆภายในใจ กับการที่คุณนิ่งหรือเงียบหายไปเขาก็หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ ประมาณว่าเมื่อไหร่คุณจะมาสักทีนะ หรือในยะหนึ่งถ้าคุณอยู่ในที่เรียนที่ทำงานนะ คุณเพิกเฉยหรือคุณ ignore เขาหรือคุณทำตัวห่างเหินเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกแย่เหมือนกัน หนักกับการต้องรับสถานการณ์ในการที่คุณเพิกเฉยเนาะ Queen of Wands The Star Page of Wands นะ โอเค อ่ะ มาดูที่คุณ Pair of Swords Ace of Wands เนาะเจ็ดถ้วย Seven of Cups King of Swords อืม คุณก็อยู่ในสถานการณ์ที่ดูเขาอยู่นะคะดูเขาอยู่ประมาณว่าเป็นไงล่ะ ฉันตัดสินใจห่างแล้วเธอเป็นไง เออในลักษณะนี้นะ Ace of Wands แล้วก็ Ten of Cups จริง ๆ แล้วตัวคุณยังพร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับเขาอยู่นะ เออ Ten of Cups ไม่ได้จะ Ace of Cups เนาะคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขาอยู่เนาะอาจารย์เห็นความสัมพันธ์ในของคุณเป็นในลักษณะที่ friend with benefit เกินกับคำว่าเพื่อนไม่ใช่แฟน ในลักษณะนี้หรือในย่าหนึ่งบางคู่บางเคสอาจจะเคยเป็นครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็มีการหย่าร้างจากกันไปเนาะอืมเจ็ดถ้วย Ace of Cups ขยายเป็น Ace of Cups เนาะ Four of Swords The Devil หกเหรียญเขาดูหกเหรียญหน่อย Six of Pentacles เขาดูหกเหรียญหน่อย Three of Pentacles อืม Six of Swords นะ ของคุณเปิดเยอะเลย ขอดูไอ้นี่หน่อยสิ The Devil อ่ะ Five of Swords The Devil Nine of Cups อืม โอเคนะ จริงๆแล้วคุณก็พร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับเขาเนาะ ตัวคุณเองสถานการณ์ สถานการณ์หรือพลังงานของคุณเป็นไปในลักษณะที่ว่า เออ ก็เหมือนจะทำหรือสร้างบทเรียนให้เขาได้รู้สึกสำนึกนะ ตัวคุณนะคะ แต่คุณก็ยังแอบมองแอบส่องเขาอยู่นะว่าเขาจะเอายังไงกับคุณ คุณก็พร้อมกับที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขาจริงๆในพื้นที่ตรงนั้นหรือที่ตรงนั้นมันก็มีความสุข ถึงแม้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน บางคู่บางเคสอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง third party ได้ด้วยนะคะ เนาะ พอขึ้นเจ็ดถ้วยสิบถ้วยมีสามถ้วยตรงเนี้ย ในบางครั้งคุณก็อยากจะเริ่มต้นใหม่กับเขา แต่คุณก็ไม่อยากกลับไปอยู่ในวนลูปแบบเดิมๆ หรือเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไง คุณก็ไม่มั่นใจ และคุณก็ไม่แน่ใจด้วยว่าเขาการกลับมาของเขา หรือการกลับมาในความสัมพันธ์ ที่เขาเป็นนะ ที่เขากลับมาหาคุณเนี่ย หรือคุณจะไปต่อกับเขาเนี่ย มันจะเป็นไปในลักษณะที่คุณต้องการได้นะ คุณไม่มั่นใจเลย สิ่งที่คุณกลัวนะคะ Five of Swords The Devil Nine of Cups ถ้าเกิดเขาตื้อเยอะๆล่ะ เออ คุณจะใจอ่อนกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ ลดละเลิกความแบบความเป็นความต้องการของตัวเองไหม คือใจอ่อนนะสรุปคือใจอ่อนกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ ในเรื่องความสัมพันธ์เหมือนเดิมไหม ก็คือเรื่องอาจจะเป็นเกิดคำว่าเพื่อนไม่ใช่แฟน friend with benefit ไม่ชัดเจนแบบนั้นนะ ซึ่งตอนนี้คุณพยายามนะ ตัวคุณนะ มองว่า เอ่อ เก้าเหรียญสาม เอ่อ หกเหรียญสามเหรียญเป็นเก้ากับหนึ่งนะคะ เออ เป็นเก้ากับสาม คุณจะพยายามที่จะพูดคุยกับเขาหรือเว้นระยะห่างกับเขาให้ได้ ให้ได้มากเท่าที่ควร เอ่อ ในย่านหนึ่งคือจากหน้าไพ่เนี่ย พลังงานของคุณเป็นไปในลักษณะที่สรุปโดยย่อๆ ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า คุณก็พยายามที่จะ แสดงออกหรือห่างเหินให้เขาได้สำนึกนะ อาจจะพูดอย่างนี้ แต่ตัวคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขาอยู่ดี กลัวใจตัวเองกับการที่กลับไปเริ่มต้นใหม่ แล้วกลับไปอยู่ในลักษณะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอีก ตัวคุณจะพยายามจะให้คุณค่ากับตัวเองหรือรักตัวเองให้มากๆ ในการถ้าสมมติว่าเขากลับมา คุณกลัวตัวเองใจอ่อนที่สุด นะคะ เพราะว่าคุณ คุณยัง คุณยังมีใจอ่ะ อาจารย์บอกแบบนี้ว่าคุณยังมีใจ มันก็กลัวว่า เออเราจะกลัวใจอ่อนกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ในรูปแบบเดิม คุณจะพยายามให้คุณค่าหรือสิ่งที่คุณต้องการให้ได้มากที่สุดนะ นี่คือพลังงานของคุณ ส่วนพลังงานของเขาเนาะ เอ่อ Three of Cups Three of Wands The Sun The High Priestess ที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์คุณเป็นในลักษณะที่ไม่ชัดเจนนะ ต้องบอกแบบนี้เห็นชัดมากๆ แล้วเขาก็ได้ใจกับความไม่ชัดเจนตรงนี้ เขามองว่าคุณพร้อมอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้เสมอ ซึ่งตอนนี้ถ้าเขาเงียบใส่คุณเพราะอะไร เพราะเขาต้องการให้คุณยอมรับว่าต่อไปในอนาคตในความสัมพันธ์ข้างหน้าเนี่ย เอ่อ คุณ ถ้าคุณกลับมา คุณก็ต้องเป็นในลักษณะเดิม คือไม่ชัดเจนอีก คุณจะ คุณจะโอเคไหม คุณจะยอมรับไหม ถึงภายใต้ตรงนั้นนะคะ ภายใต้ตรงนั้นนะ ดูเขาเหมือนไม่แคร์ไม่ใส่ใจ แต่กับการที่คุณ อ่า แสดงความแบบเพิกเฉยนะ หรือไม่ได้สนใจ หรือแสดงความห่างเหิน มันก็ส่งผลให้เขารู้สึกเช่นกัน ว่าเมื่อไหร่สถานการณ์แบบนี้มันจะได้จบลงสักทีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขายังอยากไปต่อกับคุณ แต่เขาจะไปต่อในลักษณะที่เขาคุ้นเคยแล้วก็คุ้นชินนะ ในลักษณะแบบนี้ นี่คือสถานการณ์พลังงานคุณและเขานะคะ คนหนึ่งก็รอให้ติดต่อสื่อสารไป ต่างคนต่างรอแหละ ประมาณว่าใครติดต่อก่อนแพ้นะคะ แพ้ในที่นี้คือคุณต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ส่วนเขาต้องการความสัมพันธ์ในเป็นลักษณะเดิม ไปเรื่อยๆแบบนี้ ถ้าคุณติดต่อไปก่อนนะ คุณยอมเข้าไปในความสัมพันธ์นี้ก่อน ก็หมายความว่าคุณยอมรับกับการที่ไม่ชัดเจนอย่างนี้ต่อไป แต่ถ้าเกิดเขาติดต่อคุณก่อนนะ ก็หมายความว่าเขาต้องยอมรับในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากกว่าเดิม นี่มันเป็นอย่างนี้สถานการณ์คุณนะคะ โอเค เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกราศีมังกรได้นะ โอเค เราก็จะไปดูกันว่ามาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้นะคะ ว่าแบบไหนยังไง ความรู้สึกของเขามีต่อเราในตอนนี้นะคะ ถึงแม้เขาดูแบบไม่แคร์ก็ตามนะ อืม โอเค เอาไพ่ Oracle ออกมาหน่อยนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราในตอนนี้หน่อยค่ะ คนพลังงานส่วนใหญ่เนาะ ไปดูแบบโดยรวมนะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงออกไปเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเครียดมันนะคะ ครับๆก็พอนะ ดูแบบให้มันขำๆพอนะ อยากรู้ว่าดวงนี้ไปดวงคุณไหมก็แนะนำดูดวงส่วนตัวดีกว่า เอ่อ ถ้าใครสนใจนะคะ อาจารย์เปิดคอร์ส Up Skill การร้อยเรียงอ่านไพ่แบบมีมิติ คำถามปลายปีแบบไหน คำถามปลายเปิดอย่างไร จับตำแหน่งไหนในการตอบผลการทำนายนะคะ เอ่อ ราคาคอร์สอยู่ที่ แปดเก้าเก้า เรียน หนึ่งถึงสิบ กรกฎาคมนี้แล้ว ถูกมาก เรียนวันละหนึ่งชั่วโมงครึ่ง จะเป็นการติวเข้มนะ การร้อยเรียงอ่านไพ่แบบมี แบบมีมิตินะ ซึ่งอาจารย์ก็สอนไปแล้วคอร์สแรก คอร์สสองก็ลูกศิษย์ลูกหานี่แหละ ต้องการที่จะเรียนต่อ ซึ่งมันสนุก บางคนเรียนคอร์สแรกแล้วก็มาลงคอร์สสองต่อ สนุกนะคะ ใครสนใจก็ add ไลน์จองที่เรียนกับแอดมินได้เลยนะ อืม โอเค มาดูกันค่ะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเราคะ โอ้ <laughs> Sex Appeal นะ ดึงดูด ว้าว <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ สิบแปด บวก ก็ได้ตั้งใจก็ได้ สิบแปด บวกนะจ๊ะ <laughs> เออ โอเค เนาะ ยุแยง อืม อืม อำนาจนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวขอดูยุแยงอีกใบหนึ่งหน่อย อืม เครียด อืม อะไรอ่ะ รอคอย อีโก้จัดอะคุณนะไพ่นี้คือเขาอีโก้ใส่คุณมากๆเลยนะคะ คือแบบอยากได้อะ อยากมีคุณ อยากต้องการโอบกอด อยากจะมีอะไรที่มันรู้สึกลึกซึ้งมากๆ แต่ไม่ยอม ไม่ยอมด้วยความว่าอีโก้ แล้วอีโก้กอดอีโก้แล้วไง แล้วก็คือเหงาเดียวดายนะ กอดอีโก้นะคะ เออ เครียดนะ มันมีความรู้สึกของเขาที่ว่าเขาอยากติดต่อสื่อสารหน้าไพ่นี้นะคะ มันเห็นไหมยุแยงแล้วก็เครียด อยากติดต่อสื่อสารเพราะจริงๆแล้วความปรารถนาของเขาที่มีต่อคุณมันรุนแรงนะ ปรารถนามากๆที่จะมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ ปรารถนาที่จะทำอะไรต่อมีอะไรกับคุณเยอะแยะมากมาย แต่ด้วยความว่าอีโก้จัดก็เลยต้องแบบ เออ เอาไว้ก่อน มันเหมือนเสียง เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเสียงกระซิบอะ เสียงกระซิบบอก เออ อย่าเลยนะ ไปแล้วก็จะเสียฟอร์มนะ มันจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นแบบนี้ก็ว่าไปใน ในสิ่งที่จินตนาการของเขานะคะ เนาะ มีบางสิ่งบางอย่างในเห็นไหม เป็นมารน่ะ เป็นมารตัวมารน่ะกระซิบนะ แทนที่จะเห็นดีเห็นงามว่ากลับมาง้อเราให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ก็กลายเป็นว่าไม่ง้อ เพราะด้วยว่าว่าอีโก้ตัวเองค้ำคอ ค้ำคอแล้วไงต่อ เหงาโดดเดี่ยว อยากเป็นคนที่กลุ่มอำนาจ กลุ่ม กลุ่มความสัมพันธ์อยู่เหนือความสัมพันธ์นะ แล้วเหงาแล้วมันเป็นไง เครียดเหงาโดดเดี่ยว ไม่มีกันและกัน อืม ช่วยได้ไหม ช่วยอะไรได้ไหม ทั้งที่ใจอยากมามากเลยดึงดูด sex appeal อยากเข้ามากอด อยากเข้ามาแสดงออกถึงความรัก อยากจะเข้ามาโรแมนติกกับคุณนะ เออ ขอดูด้วยไพ่พาโลหน่อยค่ะ เขามีความรู้สึกอย่างไรกับเราคะตอนนี้ Three of Swords เจ็บปวดแล้วก็ทรมานภายใต้ความนิ่งนะคะ The Fool ฉันจะไม่สนใจนะ เขานะ ห้ามหาย ปล่อยปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระได้ไม่นาน แล้วเขาก็ต้องสับสนตัวเองอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น Hangman กลับไม่ได้ไปไม่เป็น เพราะหนึ่ง รักนะ รักรู้สึกอยากอยู่ใกล้ อยากโอบกอดเสมอ อยากจะแสดงออกถึงความรัก แต่ความเป็นตัวตนของตัวเองมันค้ำคอ ก็ทำให้ตัวเองโดดเดี่ยว เพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้เขาก็คือสับสนนะคะ ความรู้สึกก็คือสับสนทั้งรักทั้งอยากอยู่ใกล้ อยากจะปลดปล่อยตัวเอง ความไม่เป็นตัวของตัวเอง เพื่อจะมีคุณอยู่ในชีวิตเนาะ อืม Three of Swords เจ็บนะ กับการที่กอดตัวเองแบบนี้ กอดอีโก้ Three of Swords เอก เอ่อ The Magician ก็คืออยากเริ่มต้นกับคุณสักทีอ่ะ เออ แต่เขาไม่จะไม่ยอมคุณนะหน้าไพ่นะคะ ห้าไม้ Six of Cups เนาะ Four of Wands แน่นอนนะ แน่นอนก็คือความสัมพันธ์จะเป็นในลักษณะที่สิ่งที่เขาต้องการก็คือ ก็อยู่ในลักษณะเดิมก็คือไม่ชัดเจน นะ ไม่ชัดเจนก็เหมือนที่อาจารย์อ่านหน้าไพ่ไปเมื่อกี้ว่า คุณถ้าเขาติดต่อมาเขาต้องชัดเจน แต่ถ้าคุณติดต่อไปคือเขาก็จะได้เรียนรู้แบบที่ไม่ชัดเจนในแบบที่เขาต้องการนะ อันนี้คร่าวๆเนาะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขาที่มีในตอนนี้ที่มีต่อคุณก็คือหูอยากเข้าใกล้คุณมากเลย อยากแสดงออก อยากแสดงความรัก อยากจะ เอ่อ โอบกอดนะ สร้างความโรแมนติกที่มีต่อกันนะ อยากดูดดื่มด้วย เห็นไหมจากไพ่ใบแรก แต่ด้วยความเป็นตัวตนของเขา เขาต้องการคุมนะ คุมเกมในความสัมพันธ์ ต้องการอยู่เหนือ ในความสัมพันธ์ เขาจะต้องอยู่เหนือในความสัมพันธ์นี้ เขาก็เลยไม่เลือกนะ เขาไม่ฟังเสียงหัวใจอะ แต่เขาฟังสมองของเขาอะ ไม่ฟังเสียงหัวใจในความปรารถนาของคุณ ที่จะมีคุณเนี่ย เออ ไม่ฟังเสียงหัวใจ แล้วฟังสมองนะ สรุปสุดท้ายก็อยู่บนความเหงาโดดเดี่ยวแล้วก็เดียวดายกับอีโก้ที่เขาได้เลือก แล้วรู้สึกสูญเสียห้าเหรียญ อยากให้คุณอ่านหน้าไพ่เนี้ยเหมือนอยากให้คุณไปวิ่งไล่ตามเป็นคุณให้ priority ให้ความสำคัญกับเขา ตรงนี้นะคะ นะ งั้นก็สรุปให้ได้ว่านะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้คือเจ็บปวดนะ เจ็บปวดกับการที่กอดอีโก้ กอดความอยากเอาชนะ กอดความเป็นตัวตน อยู่บนความอ้างว้างและโดดเดี่ยวแล้วก็รอคอย แทนที่จะฟังหัวใจตัวเอง ในการที่ปรารถนาคุณมากๆ ปรารถนาคุณมากๆ ปรารถนาที่มีคุณอยู่ในชีวิต อยากจะทำอะไรร่วมกันแบบโรแมนติกโซโรแมนติกอะไรพวกนั้นนะ ในลักษณะนี้แต่ไม่ยอมทำ เพราะด้วยว่าความเป็นตัวตนของเขาเยอะ ข้อแรก ข้อที่สอง อีโก้จัด ข้อที่สาม เขาอยากเป็นคนคุมในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ความที่เป็นแบบนั้นอยากเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอเห็นไหม Three of Swords Magician อยากเริ่มต้นใหม่แต่ไม่คิดจะทำอะไร เขาก็เจ็บปวดต่อไปกับการที่คิดถึงคุณ อยู่ตลอดเวลา ไม่ยอมทำอะไรเนาะก็ให้เจ็บปวดต่อไปนะคะโอเคก็สรุปให้ทั้งหมดนะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะโอเคเนาะความสัมพันธ์คุณอาจจะเป็นแบบเพื่อนเก่ากันมาก่อนรู้จักกันมาก่อนมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถเป็นไปในลักษณะที่ชัดเจนได้นะคะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาได้นะมีความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนาภาษาระยะทางทัศนคติเนาะคนใดคนหนึ่งในที่นี้อาจทำงานเกี่ยวกับโค้ชนะเกี่ยวกับการพูดการเจรจาเป็นนักพยากรณ์อย่างนี้ได้ด้วยเนาะ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีสิงห์อืมที่เห็นชัดๆก็มีเท่านี้นะคะก็จบเรียบร้อยเป็นดวงแบบโดยรวมนะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดมากๆค้ำๆก็พอนะคะสนใจดูดวงส่วนตัว ไลน์ Official at ไลน์ จองคิวกันได้นะคะต้องแจ้งนิดนึงเอ่อตอนคลิปออกอาจารย์อาจอาจจะนะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูเคลียร์คิวเอ่อเคลียร์คิวก่อนเพราะงานเยอะมาก เอ่ออาจารย์อาจจะไปปฏิบัติธรรมในการตอบกลับของอาจารย์หรือแอดมินอาจจะตอบกลับล่าช้านะคะแล้วก็สมมติจองคิวก็ถ้าสมมติได้ไปปฏิบัติธรรมก็ต้องหลังจาก ปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมมาแล้วถึงจะมาดูดวงได้เนาะแต่สำหรับใครสนใจเรื่องจองที่เรียนนะจองที่เรียนเรียนคอร์ส upskill นะร้อยเรียงการอ่านไพ่แบบมีมิติแบบมีมิติก็สามารถ add ไลน์ จองที่เรียนเดี๋ยวอาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่มได้นะคะถึงแม้จะไปปฏิบัติธรรมแต่ต้องคือการตอบกลับ ล่าช้าบ้างต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะโอเคก็แจ้งประชาสัมพันธ์ไว้แบบนี้ขอบคุณจากการไลค์ขอบคุณจากการ subscribe ขอบคุณจากการเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ